สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการตียิมนะครับที่ ศัตรูนะครับมี CP สูงกว่าเรานะครับ ให้ชนะง่ายๆนะครับ ดูที่ยิมนะครับ CP พันกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ โปเกมอนของผมทั้งหมดยังไม่มีตัวไหนถึงพันเลยครับ มีแต่ตัวกากๆนะครับ สูงสุดก็ประมาณ600กว่า ทีนี้ เราน้อยกว่าไม่เป็นไรครับ เราต้องมีเทคนิคนิดนึงนะครับ คือต้องเลือกธาตุนะครับ ให้ดูที่ตารางธาตุนะครับ ตารางธาตุของโปเกมอนนะครับ แล้วเลือกธาตุที่มันแพ้ทางกันนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ มันคือธาตุน้ำนะครับเรามาดูที่ตารางนะครับ ธาตุน้ำนะครับ เพื่อนๆดูตารางทางด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้คือฝั่งของศัตรูนะครับ ธาตุน้ำนะครับ อยู่ล่างสุดเลยนะครับ เลือกอันที่มันเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียวนะครับ นั่นคือแพ้ทางกันนะครับ เพราะนั้นการโจมตีของเรานะครับ จะได้ double นะครับ ก็คือ damage มันจะทวีคูณนะครับ ดูว่ามีธาตุอะไรบ้างนะครับ ก็คือมันแพ้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็แพ้ grass นะครับ นี้เราก็ไปเลือกตัว grass นะครับ กับ grass หรือไม่ก็ electric นะครับของเราที่มี CP สูงๆนะครับ ก็คือเอาไปโจมตีเขานะครับ อันนี้ของผมเนี่ย2ตัวแรกเนี่ยเป็น grass อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลองเลือก electric ไปตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นธาตุ ไฟฟ้านะครับ ผมเลือกไฟฟ้าไปสัก2ตัวแล้วกันนะครับเผื่อไว้ ตอนนี้ครับ มีแต่ตัวกากๆครับของผมตอนนี้ โกเลยครับ โจมตีเลยครับ เห็นไหมครับ ฝั่งศัตรูจะขึ้นว่า super effective นะครับ ก็คือมันจะได้รับ2เท่านะครับ จากการโจมตีปกติของเราเสร็จแล้วผมปล่อยท่าครับ กดค้างที่จอครับ เห็นไหมครับ แค่ตัวเดียวก็ครึ่งหลอดแล้วครับ กดไปใหม่ครับศัตรูจะได้รับการโจมตีจากเรานะครับ เป็น super effective นะครับ ผมปล่อยท่านะครับ เป็นไงครับ ตายทั้งคู่ครับ นี่แหละครับ เทคนิค การใช้ธาตุนะครับ ก็จะทำให้เราชนะอย่างง่ายๆเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ยิมแตกครับ เดี๋ยวผมก็เอาตัวอื่นไปเฝ้าแทนนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ตียิมแตกแล้วก็ อย่าลืม ไปรับเงินกันนะครับ โอเค ก็ขอให้นำเทคนิคนี้ไปลองใช้นะครับ เจอ CP สูงๆกว่าเราไม่ต้องกลัวนะครับ ให้เลือกธาตุได้ถูกก็พอนะครับ โอเคครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของผมนะครับ ก็ช่วยกด Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใน วิดีโอถัดไป สวัสดีครับ